สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกมของทางฝั่งจีนเขานะครับสำหรับเกมนี้ชื่อว่า Condor Hero นะครับ หรือว่ามังกรหยกนั่นเองนะครับสำหรับณตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแนว MMORPG นะครับ ภาพแนวแบบ ทรี ดี ด้วยนะฮะ น่าเล่นทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ใครที่ชอบมังกรหยกอยู่แล้วนะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับณตอนนี้ Open เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค เข้าไปกันเลย มา อ่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตัวเกมนี้ผมก็เคยได้แนะนำไปก่อนแล้วแหละนะฮะแต่ว่า
剑客载歌回，笑入桃花去。
เอ่อก็สักพักใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ามีอาชีพให้เราเลือกเล่นทั้งหมดนะ ตอนนี้เอ่อสี่สายอาชีพด้วยกันนะครับ โอเค นี่
万顷江湖为旧业，剑华云集通玉京。
หนุ่มรอหนุ่มรอ เชื่อ เอ่อผมไม่รู้นะครับว่าอาชีพแต่ละอาชีพนี่เป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออกนะฮะ
有琴不论寒暑，
มอนี่โอ้โหผมยาวทีเดียวเชียว
无恙无愧天地。
อ่า อ่ะอีก ต่อไป
桃花影落飞神剑，碧海潮生暗玉箫。
อันนี้สาวสวยครับ ที่เจอเมื่อกี้นะ อีกหนึ่งอาชีพครับ
柏林声声黄沙漫，
นี่ อันนี้เป็นสายอาชีพอะไรวะ
胡笳一曲
เหมือนแบบว่าใช้หมัดใช้เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
气凌云。
ต่อสู้เอา นะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือกเล่นสายอาชีพอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผมเลือกดูก่อน
万顷江湖为旧业。
ผมว่าเล่นกระบี่ดีกว่า
豪情纵酒江湖醉。
อ่า เล่นกระบี่ดีกว่าครับ อันนี้
万顷江湖为旧业，
แล้วก็เอ่อชื่อก็ผมจะใช้ชื่อที่มันแบบ
剑华云集通玉京。
ตั้งมาให้เลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบ เหมือนคนจีนเล่นนะ <laughs> อ่ะ โอเค เรียบร้อย เข้าไปเลยครับ มาแล้วนี่ ภาพนี้ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับ น่าเล่นมากๆเลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อเลื่อน อ่า อันนี้ผมไม่ได้ตั้งปุ่มอะไรนะครับ
当年
เล่นอยู่ใน BlueStacks เหมือนเดิม
为争九阴真经，
นะฮะ โอเคฟัน
天下武学齐聚华山论剑。
นี่นะ โอเค สกง skill อะไรก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ดูก่อน skill นี่ นี่มี skill ให้ใช้เยอะ อ่า โอเค เรียบร้อย ไป ไปต่อ นี่แน่ โอ้โห นี่ นี่ เรียบร้อย ไปครับ
欧阳锋求胜心切，命大批弟子与毒人阻断华山栈道。
อุ้ย ออกไปข้างนอกไม่ได้ ฮึบ เอาแล้ว โอ้ นี่ขนาดโดนโล่ เอ้ย โซ่ล่ามไว้นะ โอ้โห เออ เราน่าจะต้องมาช่วยคนคนนี้ครับ นี่แน่ รอแป๊บนึง เดี๋ยวเราช่วยนายเอง นี่แน่ เรียบร้อย โอ้โห นี่ตกลงเราช่วยหรือว่าอะไรยังไงวะเนี่ย อุตส่าห์มาช่วยนะเอออุตส่าห์มาช่วยทำไมนายทำมาสู้กับเราต่อหรอนี่แน่เรียบร้อยเย้ โอ้โหไต่โซ่ไปเลยครับ อือหืออือหือ ฮึบฮึบ เหาะมาแล้วเย่ นี่คือใครเนี่ย โอเคกดข้ามไปเลย มา จัดไปเพื่อน นี่แน่ skill มีอะไรให้ใช้ใช้ให้หมด นี่ไง นี่ อืม โอ้โหโดนทีก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย อืมนี่ผมกดใช้ skill อย่างเดียวเลยนะ อืม
江湖各派为夺九阴真经纷争日久，
เออเป็นไง โอ้โห อันนี้กดข้ามไปเลยแล้วกันครับขี้เกียจดูนะ
遂由五绝共赴华山，一剑
อ่ะโอเคทีนี้เราก็
论天下。
มาเกิดในเมืองแล้วครับเฮ้ยทำไมคนเล่นเอ่ออาชีพนี้เยอะจังวะกระบงกระบองเนี่ย อ่ะโอเคก็จะเป็นการแบบว่ากดรับ quest นะครับนี่มันก็จะไปวิ่งรับ quest ให้โดยอัตโนมัตินะฮะ
夫天地者，万物之逆旅；光阴者，百代之过客。
อืม มันพูดอะไรวะ โอเคไปเลย ยกไข่น้ำเต้าไปครับ เย่ อ่าได้ดาบใหม่มาแล้ว ร้องเพลงให้ฟัง เอ่อในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับเอ่อตัวภาพเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถเลื่อนได้นะฮะ
强力控制技能
มันจะเป็นการจับภาพแบบนี้เลย
通进转。
เอาจัดดิ โอ้นึกว่าจะตีให้อัตโนมัติ
打狗也要看主人。
ตอนนี้ skill ก็มีให้ใช้อยู่แค่ skill เดียวนะฮะค่อยๆไปค่อยๆไปนะโอเคเรียบร้อยแล้ว วิ่งไปส่ง quest ต่อ
你看到郭靖了吗？
เย่ เก็บยาเก็บยา เรียบร้อย อืม
我脑子笨，
อาจจะเล่นยากตรงที่เป็นภาษาจีนนี่แหละนะครับ
总是惹大师傅生气。
<laughs> แต่ถ้ารอให้มาไทยก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ
白雕要败了，他这就白雕。
กดข้ามไปเลยนี่
郭靖有一箭双雕的本事，是真正的英雄好汉。
เย่ วิวทิวทัศน์ก็ถือว่าก็สวยใช้ได้ครับภาพมีแผนที่ให้ดูด้วย เฮ้ยนี่อะไรนก สังเกตว่าจะมีระบบ วี ไอ พี ด้วยนะครับ
思定则情旺，体虚则气运，
เย้ได้ของใหม่ใส่แล้วนี่
心死则神活，阳盛则阴消。
ฮึบ
月与剑，道微而深，
เลเวลห้า
一幽而远。
เกมสไตล์จีนๆแบบนี้ก็ใครที่ชอบก็ไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยวผมตอนนี้นะฮะผมก็รอโยกังอยู่ครับ โยกัง Mobile นะนะฮะ เห็นว่าได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวมันจะน่าจะมีมาในเซิร์ฟไทยเรานะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ ถ้ามีข่าวคราวเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง นี่แน่เรียบร้อย เย้ ใครวะเนี่ย
宫刑俱全，是为全真。
อึ๊บ ได้หยกมาแล้ว เย่ ไปต่อเลยเพื่อน อึ๊บ กระโดดไปแล้วครับ โอ้โห เอาไปตีต่อดิ อ๋อ อีกตัวหนึ่งยังไม่เกิด เรียบร้อย
娘亲教我要当好人，做好事。
<coughs> เลือดมันขึ้นให้เองเลยนะครับ อืม
郭靖永远是我阿爸。
เด้งขึ้นให้เองโดยอัตโนมัติเลย เย้ ได้แหวนมาแล้ว
数十年来，无一事愧对天地。
จัดการ โอ้เลือดเยอะใช้ได้
郭靖妖凤为伍，江南七怪再难容他。后生晚辈，莫坏了武林规矩。
โอ้ย โอเค เรียบร้อย ส่ง quest ต่อ
无为。
郭靖这孩子。
静儿。
ข้ามไปได้เลยเรื่องคำพูดนะฮะ เพราะอ่านไม่ออกจริงๆ <laughs> เฮ้ย กลายเป็นผู้หญิงคนนี้ได้ไง เหมือนแปลงร่างเข้ามา เอ่อ หาคนคนนี้ครับ เย้ เออ มีสาวรำให้ดูด้วย ชับชับชับชวบชวบว้าว ว้าว โอ้โห รำพร้อมกันมากเลย โอเค กดข้ามครับ อ่ะ เรียบร้อย
这青天覆盖的地方，都会成为蒙古人的牧场。
四张机，鸳鸯织就玉双飞。
โอ้ มีนกให้ขี่ด้วยเว้ย เราจะได้ขี่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> มีสาววิ่งตามหลังอยู่ครับ แย่
无为自化，清净自正。
มาแล้ว นี่ไปต่อสู้ใช่ไหม นี่อัตโนมัติครับ ไปกันเลย ลุย สปง skill มันก็ใช้ให้เองโดยอัตโนมัตินะ โอ้โห มีดอกไม้หล่นลงมาด้วยครับ
你们给我拖住他，我先去找九阴真经。
ไอ้นั่นมันวิ่งหนีไปไหนแล้ววะเนี่ย เย่
竟敢欺骗老
เฮ้ยโดนเวทมนต์โอ้โห
九阴真经，受死吧！
นี่น่าจะเป็นบอสนะฮะ เลเวลเจ็ดครับผม เย้ เรียบร้อย โอเค กดข้ามไปได้เลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับ quest นี้ เสร็จสิ้น <laughs> อ่า ได้ของมาใส่ใหม่แล้ว ส่ง quest ต่อเลยครับ
无为自化，
นี่
清净自正。
เลเวลเก้าแล้วครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนจะได้อะไรมาใหม่ด้วย รอดูครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะสอนไปทีละนิดทีละนิดนะ
数十年来，无一事愧对天地。
学了九阴真经，就能成为天下第一。
อืม เย
用得到的材料去淬炼装备吧。
่ ปึ๊บ
点击淬炼，
มาครับการตีบวกบ้างครับอ่าตีบวกอะไรยังไงนะ
让你的装备更强大。
ก็ไม่น่าจะยากนะครับ กดคลิกปั๊บ นะ ตีบวกให้เลยเรียบร้อยครับ อัตโนมัติทุกอย่างฮะ โอ้โห
学了九阴真经，
ไม่ยุ่งยากเลยทีเดียวเชียว
就能成为天下第一吗？
จัดไปโอ้ยนกอยากได้นกครับ ไปส่ง quest เลยเพื่อน
大漠天上的白雕，从来都成双成对。
เหาะไปอีกแล้ว อ่า โหยแค่นี้ก็เหาะ
你是何人？
เย้ ได้ของใหม่มาแล้ว
闪避招式，瞬间向前移动一段距离，并闪避所有攻击。
ตูม มาอีกห้าตัว เย่ เรียบร้อย ส่ง quest ครับเพื่อน
宋人不足为惧，只有铁木真才是我大金的绊脚石。
อ่าเลเวลสิบเอ็ดแล้วครับผม กระโดดข้ามนะ <laughs>
大漠天上的白雕，从来都成双成对。
无为自化，清净自正。
เย่
若得武穆遗书，
กดไปไหนต่อเนี่ย
大金一统天下，指日可待。
มา มาต่อสู้ต่ออีกแล้วครับโอ้โหนี่โดนห้อมล้อมเต็มไปด้วยศัตรูทั้งนั้นเลย
看来梅超风不在营中。少侠，
我叫这小贼逃了。
แต่เราไม่กลัว ไม่ มาเลยเพื่อน โอ้โห สุดยอด
朱为禄，这么点事都做不好吗？
เป็นเรื่องจริงที่โดนลุมขนาดนี้ไม่น่ารอดนะ Yeah. เย้ อ้าว นึกว่าจะผ่านแล้ว
想离开大营，先问过我沃洛什的锤子。
มา เหลือแต่บอสคนเดียวแล้ว โอ้ยเลือดเราก็แช่ย่อยเหมือนกันนะ โอเค อ่า ได้ของมาด้วยครับ คืออะไรไม่รู้ เย่ อ่ะ ใส่ไปครับ ความสามารถเพิ่มขึ้นมาแล้ว
若得武穆遗书，大金一统天下，指日可待。
ไม่รู้จะได้นกเมื่อไหร่นะ อืม
无为自化，
ยังไงก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ
清净自正。
ใครที่ชอบเกมแนวจีนกำลังภายในแบบนี้นะฮะ
国境永远是我安达。
อันนี้ผมจะเล่นแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะ
娘亲教我要当好人，做好事。
咱们组
ปึ๊บ
如果
คุยอะไรกันวะ ไปเด เย่ level up อีกแล้ว โอ้ สิบสามแล้วเว้ย สิบตัว เย่ ไปเลยเพื่อน
本大爷要的女人，没人敢抢。
จัดครับ เรียบร้อย มีของอะไรให้เราน่าจะกดรับได้อยู่นะ
若是别人负了我们，
เดี๋ยวลองกดรับดูครับแป๊บหนึ่ง
也不必念他过恶。
มาทำอะไรอีกแล้ว โอเค จัดไป
休走！娘亲教我要当好人，做好事。
如今。
คุณลุง เย่ มีสาววิ่งตามอีกแล้วครับอันนี้
贼汉子，我一定为你报仇！
ไปต่อสู้ต่อครับ
没上不能九阴白骨爪吗？
มันก็จะมีแบบว่าให้วิ่งไปรับ quest รับ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
当然小心。
เราก็จะสังเกตตัวเราเองได้นะครับว่าคะแนนความสามารถเราเนี่ยนะครับมีเยอะแค่ไหนแล้วนะฮะ นี่มาช่วยสาวคนนี้สาวสวยด้วย
大师傅和郭靖还在前面。是
เย
大漠天上的白雕，从来都成双成对。
้ เฮ้ยเราจะต้องยังไง อ๋อสาวสวยคนนี้ก็จะวิ่งตามเรานะครับ เขาจะคู่กายเราไปตลอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะฮะเดี๋ยวลองรอดู นี่มาแล้วบอสของจริง สองลุมหนึ่งนะ นี่แน่ เย่
江南七怪不敢露面，竟派你这无名小辈来送死！
ฮึบไปแล้วครับ จะตามมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโหหนีมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ โหเลือดห้าหลอด เย้มีของหล่นด้วยครับแน่เรียบร้อย ฮึบโอ้อันนี้ให้ซื้อปะเนี่ย ซื้อครับซื้อ <laughs> ไม่ได้ได้มาฟรีฮะ อ้าวแล้วสาวคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ
只有战死的铁木真，没有投降的铁木真。
ฮึบ กองไฟ
我脑子笨，总是惹大师 傅生气。
อืม level up อีกแล้วครับอ่าได้ชุดใหม่ แต่ก็ยังไม่เห็นเปลี่ยนวี่แววอะไรเลยนะสำหรับชุดนะ ส่ง quest ต่อไป
战死的铁木真。
只有战死的铁木真，没有投降的铁木真。
ขนาดของเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เตรียมไว้เลยนะประมาณแบบ เอ่อ ห้าหกร้อย
学了九阴真经，
เอ็ม บี ได้นะครับ
就能成为天下第一吗？郭靖有一箭双雕的本事，是真正的英雄好汉。
ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สิบห้าแล้วครับ ตอนนี้นี่เรียบร้อย
醉仙楼里醉仙翁，少侠，
เอาล่ะ มีให้เราทำอะไรต่อนะฮะ
敬酒结交可以招募伙伴，可以陪您。
ปึ๊บ เปิดกล่องได้อะไรมา โอ้โห
九夏迎杨笠，三冬报雪棉。
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรยังไงนะครับ คือแบบว่าคู่กายเราหรือเปล่านะครับ เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า เปิด โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้น อันนี้ก็เป็นการเข้ามาเปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูของอื่นๆก่อนนะฮะ อันนี้น่าจะรับได้นะครับ โอเค นี่รับได้หมดเลยนะครับ อืม ก็ อ่า ใส่สิครับ ถ้ามันให้ใส่อย่างนี้ มีอะไรมาอีก กดเข้าไป
点修。
นี่ เพิ่มความสามารถ อ่ะ เพิ่มได้ นี่ ตี นี่แน่ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือการตีบวกนะ อืม อะไรมั้งเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ กดเข้ามาดูได้ แต่รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะรับได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> และรับไม่ได้แน่ แน่ป่ะ โอ้ย ไม่ได้ ต้องซื้อครับ ต้องซื้อ ต้องเสียเงินซื้อนะ อ่ะ โอเค อันนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ประมาณคร่าวๆเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับตัวเกมนี้นะครับ ส่วนใครนะฮะที่อยากจะโหลดเล่นก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าเดี๋ยวจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถหาโหลดกันได้นะฮะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเกมอะไรแนะนำอีกก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืมนะฮะ เดี๋ยวจะหาเกมมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็จะแนะนำไปเรื่อยๆแหละนะฮะ จนกว่าจะ ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ มีเกมอะไรแนะนำอีก เดี๋ยวไว้กัน เดี๋ยวว่ากันนะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม